จากจุดเริ่มต้น เปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยธุรกิจ คุณเท่านั้นที่จะเกิดด้วยตัวคุณเอง Born to Biz ธุรกิจอยากเกิด ช่วงคิดต่อก่อเกิด
คุณผู้ชมครับ วันนี้รายการ Born to Biz ของเรา เราจะพาท่านผู้ชมไปรู้จักกับหญิงเก่งคนหนึ่งนะครับ กับธุรกิจเรื่องของที่ปรึกษาทางด้านการตลาด คุณปัทมวรรณ ชาติกานนท์ director ของบริษัท Clique & Co ติดตามชมกันได้เลยนะครับ และตอนนี้เราอยู่กับคุณปัทมวรรณสวัสดีครับคุณปัท
สวัสดีค่ะ
บริษัท Clique & Co ตอนนี้ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอยู่บ้าง
เป็นที่ปรึกษาทางด้านการตลาดค่ะ Clique & Co เป็นบริษัทที่มีคอนเซปต์ที่แตกต่าง เพราะว่าคำว่า Clique เนี่ยแปลว่ากลุ่มเพื่อนนะคะ Co มาจาก
อืม
Connection
อืม
เราคือกลุ่มเพื่อนที่มีประสบการณ์ทางด้านการตลาดที่เราไม่ได้เป็นแค่เพื่อนกันนะคะ เราเป็นเพื่อนกับลูกค้าด้วย เพราะว่าพอเราเป็นเพื่อนปุ๊บเนี่ยเราจะสรรหาแต่สิ่งดีๆ
อืม
ข้อคิดเห็นข้อเสนอแนะดีๆให้กับลูกค้า เราก็เลยใช้คอนเซปต์นี้ในการทำงานมาตลอดค่ะ
อืม อืมคำว่า Clique and Co
ใช่
นะครับตรงคลิกเนี่ยเป็นกลุ่มเพื่อนกันที่ร่วมกันทำธุรกิจตรงนี้เริ่มก่อตั้งธุรกิจมากี่คน
4 คนค่ะก็คือเริ่มจากเพื่อนบางคนเรียนมาด้วยกันเลยตั้งแต่สมัยมหาวิทยาลัยนะคะ
อืม อืม
เพื่อนอีก2คนคือเจอกันระหว่างทำงาน ซึ่งก็รู้จักกันมา 6-7 ปี
แล้วได้แรงบันดาลใจอะไรถึงมาเริ่มทำธุรกิจแบบนี้ครับ
จริงๆพวกเรามีวิธีการทำงานที่เหมือนกันนะคะ คือเราเนี่ยทำงานแล้วเราอยากแสดงความเป็นเพื่อนกับลูกค้า เพราะว่าเราสามารถคุยตรงๆ สามารถ recommend ตรงๆกับลูกค้าได้นะคะเปิดใจแล้วก็มี
อืม
เป้าหมายเดียวกันกับลูกค้านะคะ พอเป็นคนที่มีวิธีการทำงานเหมือนกันเนี่ย ก็เลยมองว่า เอ๊ะ ในเมื่อเรามีสไตล์การทำงานเหมือนกัน มีประสบการณ์ในด้านการตลาดคล้ายๆกัน เรามารวมตัวกันแล้ว สร้างสิ่งดีๆให้กับลูกค้าทั้งในกลุ่มของ corporate แล้วก็กลุ่มผู้ประกอบการด้วยกันดีกว่า
อืม
ทุกคนก็เลยมาร่วมมือกันเพื่อตั้งบริษัทนี้ขึ้นมาค่ะ
วันนี้บริษัท Clique and Co ทำธุรกิจเกี่ยวกับทางด้าน
ที่ปรึกษาการตลาด
ที่ปรึกษาการตลาดแล้วก็ที่ปรึกษาทางด้าน ธุรกิจโมเดลธุรกิจ
ค่ะ
สองคำนี้เนี่ยคือเราเข้าไปทำอะไรกับลูกค้า
ทางด้านการตลาดเนี่ยนะคะก็ในกรณีที่ลูกค้าเนี่ยเขาทราบแน่นอนแล้วว่าเขาต้องการคนที่จะไป support ในด้านของการตลาดให้กับเขานะคะวิธีการเข้าไปของเราก็แล้วแต่ความต้องการ เราสามารถเข้าไปเป็นทีม outsource ก็ได้
อืม
หรือว่าเราสามารถเข้าไปวางแค่กลยุทธ์แล้วก็ลูกค้าสามารถทำกับทีมของตัวเองก็ได้แค่นี้แล้วแต่สเกลที่ลูกค้าต้องการนะคะส่วนในเรื่องของการให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจเนี่ยจริงๆเหมาะกับคนที่ยังไม่รู้ว่าปัญหาที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วเกิดจากอะไร หลายคนเข้าใจว่าเกิดจากการตลาดแต่สุดท้ายแล้วมันไม่ใช่นะคะบางทีเราเข้าไปคุยปุ๊บเฮ้ยมันเกิดจากปัญหาเรื่องอื่นเกิดจากโมเดลในการทำธุรกิจหรือว่าการวางแผนบางอย่างที่อาจจะยังไม่
อืม
smooth เต็มที่เราก็ให้คำแนะนำในส่วนนั้นค่ะ
อืม ลูกค้าของเราเนี่ยนะครับมีขนาดส่วนใหญ่ขนาดของธุรกิจที่ต้องการเรื่องของที่ปรึกษาเนี่ยเขาน่าจะเป็นธุรกิจใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่า
เปล่าค่ะ ก็คือลูกค้ามีตั้งแต่ corporate คือแบรนด์ใหญ่ๆนะคะอย่างแบรนด์อาหาร
อืม
แบรนด์ IT ใหญ่ๆ ในประเทศไทยก็เป็นลูกค้านะคะหรือว่าจะเป็นกลุ่มธุรกิจที่เป็นผู้ประกอบการขนาดย่อยนะคะ
อืม
ที่ทุกคนรู้สึกว่าเอ้ยฉันเล็กจังเลยอะไรเงี้ย แต่เราก็สามารถเข้าไปให้คำปรึกษาได้ หรือในบางธุรกิจที่เป็นขนาดเล็กเนี่ย เราถือเป็นทีม outsource คือเขาไม่จำเป็นต้องจ้างแผนก marketing ขึ้นมา สามารถมาใช้บริการ Clique & Co ได้
อืมแล้วเมื่อไหร่ล่ะครับว่าเขาจะต้องการที่ปรึกษาทางด้านธุรกิจที่ปรึกษาทางด้านการตลาดเข้ามาช่วยเขาเนี่ยครับ
จริงๆแล้วหลายคนมองว่าเมื่อเกิดปัญหา
อือฮึ
นะคะหลายลูกค้าหลายรายเป็นแบบนั้น คือเมื่อไปแล้วธุรกิจ
อย่าลืมนะครับจะทำธุรกิจต้องคิดต่อกับผมดร.ตั้นกฤชนนท์หอทองคำสวัสดีครับ
อย่าลืมกดไลค์แฟนเพจ BornToBiz ด้วยนะครับ